อันนี้การแสดงรุ่นใหม่ลำมะเขือเทศ กูจะได้ถ่ายไหมเนี่ย
ถ่ายแล้ว
ไอ้เหี้ย
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เราอยู่ที่บรรยากาศสดของการแข่งขันมหกรรมลาบเมืองแห่งจังหวัดเชียงใหม่ ปีนี้ผมอยู่ข้างการเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มีแมวอีกจากหลายจังหวัดนะครับที่มาอยู่ร่วมชมพเราในวันนี้
พอตื่นเจ้าขึ้นมาอยากกินข้าวทันได้ เมนูตีถูกใจก็ต้องลาบนะสิ กินมันได้ทุกคาบลาบตึงบอกกายแต่จะให้สะใจต้องใส่เพียหัวดี เลยไปซื้อกินควายมาลาบที่บ้านให้รสชาติจัดจ้านอย่าลืมใส่ดีปี มาเอามีดมาซอยคันนาและมันอก เป็นเพียงและครบและฝนมีดดีดีเอาเครื่องเทศผักป้อมพริกหอมจากข้า
สูตรลับของเรานะครับ วัวกากากไม่บอกครับ เรื่องอะไรจะบอกครับ ขึ้นชื่อว่าสูตรลับครับ ไม่ใช่ว่าสูตรบอกครับ
เอาเครื่องเทศผักป้อมพริกหอมจากไข่
สวยงามแบบนี้ความอร่อยบวก2เลยอ่ะ คะแนนเต็ม10ความอร่อยบวก2เลย
คะแนนอาร์ตเหรอ
ไอ้ตับอ่ะ
ตับเลย
เอาตับที่ไหนมาไหม
วิดีโอ
โอ้โห ลาบหมูสุดเด็ด เชฟหมีครัวกากา
เฮ้ยสดที่ว่า
ของเขาดีจริงพี่
เฮ้ย
เชฟหมี
หมีหอย
อะไรที่ไม่มีอยู่แล้วก็เอามาทำแดกได้แดกไม่ได้ก็ไม่รู้ครับ
นี่อันนี้ก็เชฟหมีอะไรที่มีอยู่แล้วก็เอามาทำ อันนี้ก็เหลือแดกเหมือนกัน บินมันคั่วเครื่องเขากับคั่วมันจะได้หมูลงวันไป
พอแล้ว โต๊ะเดี๋ยวโต๊ะ
เฮ้ยไม่มีใครเปลี่ยนเลยเหรอ เอาคนเดียวเลย
กินควายมาลาบที่บ้านให้รสชาติ
เริ่มหยิบถุงยาง ขึ้นมา ฉีกสองด้านข้าง ค่อยๆสอดนิ้วของเขาเข้าไป จารุวัฒน์ครับกรุณากลับมาชิมลาบที่ไอ้โจ้ยำด้วยครับ หลังจากดำหัวแล้วขอให้น้องๆเตรียมบัตรประชาชนพร้อมกับ
一心不杀，金属之战，一个金火青山，一在家国，一个心来拖。
คุณผู้ชมครับตอนนี้เธอกำลังเริ่มยำโอ้พริกลาบนี่ไม่เหมือนใครนะครับ
แดงมากเลย
ใช้พริกอะไรครับเนี่ย
สูตรลาบค่ะลาบค่ะบอกไม่ได้ค่ะ
แล้วคุณจะถามทำไม
ผมบอกว่าเอามาคั่วคนเดียวดีที่สุดอะ ใจเขานะ จริง ถ้ามันจางถ้ามันจับเอาเดียวนี่นะตอนไปคั่วเขาต้องมันเค็มหน่อยนะ มันจะมันนั่น โอ้โหล้ำ ยังดีอยู่
คุณโก้ครับการแข่งขันครั้งนี้คุณคิดว่าจะชนะไหมครับ
มั่นใจครับมั่นใจ
มั่นใจครับสูตรลับเป็นยังไงบ้างครับ
มีสูตรลับครับในการสับเนื้อให้เข้ากันครับ
อ๋อ
มีสูตรเด็ดในการสับเนื้อและการคนครับ
การคนเหรอครับการคนนี่ต้องเป็นยังไงครับคน
ต้องใช้ศิลปะในการคนครับ
อ๋อ
ต้องมีลีลานิดนึงครับ
สูตรลับเหรอครับ
วิธียำคือผมใส่ถุงยางยำครับ
ใส่ถุงยางยำครับ ดูโอ้เลยว่ะ นี่ใส่พริกลาบส่วนที่สองไปแล้วนะครับ มีพริกสามส่วน
แต่ใส่อย่างเดียว
มีพริกป่นพริกลาบแล้วมีพริกพิเศษ
เตรียมมา3อย่างนะครับ
เป็นเนื้อนั่นน่ะใจ
โอ้โห
เราไม่ไปเน้นเครื่อง
หลังจากที่เขาขึ้น
นี่คุณดูนี่ใส่กะปิด้วยนะ
เขาคิดค้นว่า
นี่ดูใส่กะปิ
กะปิที่ใส่ลงไปให้รสชาติหวานและหอม
บรรยายด้วยบรรยายด้วย
กะปิที่ใช้ไม่ใช่เป็นกะปิเคย เพราะมันเป็นกะปิไม่เคย
ของแพงเราไม่ใช้เราใช้ของถูก
เพราะมันไม่เคย
นี่อันนี้สูตรพิเศษเลยเฉพาะเลย
ใช่ไหมครับ
ให้ดมกลิ่นดมกลิ่น
ให้ดมกลิ่นให้ดมกลิ่น
กลัวจะท่าดีทีเหลวเลย
เฮ้ยคนนี้เขาทำอร่อยมากนะ
เอาซะแล้ว
โอ้ยตั้งแต่สมัยกินเมื่อก่อนแล้วติดใจกันขนาดเลยอ่ะ
ถ้าพี่บอยไม่ชวนมานี่เป็นพ่อค้าลาบไปเนี่ย
ขายลาบอยู่กัน
ถ้ากินลาบก็ต้องมีผักกับสักหน่อย
ไม่รู้เหมือนกันครับรอเปิดกินอย่างเดียว มาอยู่รอเปิดกินอย่างเดียวครับ
คุณอากิโนะนะครับกำลัง
ดิโกกาเบียบุญ
อีกูอีกู
โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า
ซาร่ายามาฮ่าแอนด์ฮอนด้า
เบียร์
กะหล่ำปีถั่วฝักยาวและผักกาด
ของมันอร่อยอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องโฆษณา ว่าแล้วเชิญจิมครับ
โอ้โห
นี่
น้ำละ พี่จะนี่เติมเลยเหลือ
เป็นลูกเขานึ่งต้องกินลาบ วิ่งงับวิ่งงับอย่ารอ
เอาไปคันโต้เลย
เดี๋ยว
พ่อจ๋าผมมีตามหาวิธีคุยลา ถ้าบอกเข้าใจจะอธิบาย
ตับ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 ไปเที่ยวกันไหม
ไป
เดี๋ยวก่อนมากันกิน
เลยไปซื้อกินควายมาลาบที่บ้านให้รสชาติจัดจ้านอย่าลืมใส่
ดีดีพร้อมหรือยังพร้อมแล้ว พร้อมยัง ตอนนี้จันทร์กีฬาเริ่มแย่แล้วครับ
เอาเครื่องเทศผักป้อมพริกหอมจะไข่กำมันยัดลงไปตำเลย มะเขือน้อยมะเขือแจและผักกาดตองกะหล่ำปีถั่วฝักยาวและผักกาด อดโทมันทำให้พยาต้องร้อง
เมียพี่มีเยอะ
อดโทมันทำให้พยาต้องร้องไห้
อันนี้ไม่ถามจานนะครับจานที่ทานเมื่อกี้เป็นไงครับ เป็นความลับ เป็นความลับ
ระวัง
รสชาติบอกเลย
มะเขือเทศจากจังหวัดฟูชิมะ
ความอร่อย
และผักที่เขาใช้จากวัดโอคุคุจิ ที่เดียวกับมิยาบิอยู่เลย
มิยาบิเป็นใครอ่ะ
และหนังที่เขาใช้ในการทอดครั้งนี้เป็นหนัง AV จากญี่ปุ่น
กำกับโดยกิติกรจุลกูล
ความเราจากอะไรครับ โอกาสดีแล้วโอกาสดีแล้ว
ทีมอะไร
ทีเราเลย
โอเคไปเลย
อย่าใช้เครื่องใช้เครื่องปั๊มใช้เครื่องปั๊ม
อ๋อมีอยู่ใน
เออไป
calculator please
คือหูเนี่ยคือหูเนี่ย คันหน้านะครับไอ้ซันบอกว่าคันนะ
ให้ ช่วยเกาให้มันหน่อย
นี่ครับว่าไง
เป็นลูกคนต้องกินลาบขอเป็นเจ้าภาพวันนี้สักวัน
โอเค นี่เอายาถ่ายก่อน
ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแล้วเนาะ ตั้งหัวแม่พ่อป้าลุงอุ้ยเฮาดีกว่า ประเพณีบ่าเก่าของเฮาสืบ เข้าวัดเข้าวาตักบาตรทำบุญ กำสลุงใส่เข้าตอกดอกไม้ คือเปิ้นได้ชื่นใจที่หมู่เฮามงคล เทวบุตรเทวดาเปิ้นมาอุดหนุน ทำการทำบุญตึงบ่มีวันพูดตื่น